สวัสดีครับ วันนี้มาตำส้มตำนะครับ กินแรงพี่น้อง วันนี้ใช้โทรศัพท์นะครับ มันจะอาจจะสั่นๆไปนิดนะครับ มันจะอาจมัวๆก็จะตำพริกนะครับ
ยังไม่ละเอียดเลย
นี่แอปเปิลเพิ่งเลิกงานนะครับแอปเปิล ไม่รู้ว่าจะแซ่บขนาดไหน จะนัวขนาดไหนนี่พริก ใส่เยอะเผ็ดเยอะใส่น้อยเผ็ดน้อยนะครับนี่ก็ตามประมาณนี้ครับ3คนกิน
ค่ะยังไม่นั่นเลย
อิ่มเหมือนกัน โอ้เดี๋ยวเป็นล้างผัก
โอ้ย
อะไร
ผงชูรสหมด
ลืมผงชูรสอีก ไปครับเดี๋ยวติดตามต่อตำสิ
เดิน
ถ่ายไม่ทันครับ นี่คือปลาร้า ปลาร้าฝาแดง
ป้าเด็ก
ไม่ใช่ปลาร้าพระบิดานะ
โอ้
แนว
อย่าพูดถึงเลย
<laughs>
เดี๋ยวจะกินข้าวบดแซ่บ
โคเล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 
อย่างตรงประตูว่าสำเนียงมันจะสามมะนาวไปเลย
ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ ก็โทรศัพท์กาก ทุกวันนี้ เงินเดือนยังไม่ออกก็กินแบบนี้แหละครับไม่มีตังค์กินข้าวเลย
ไม่ออกค่ะสิ้นเดือนก็ไม่ออกค่ะ
มันออกกลางเดือนมั้ยเนาะ
หนูเพิ่งรู้
ไม่รู้จะหาตังค์ที่ไหนกินข้าว
ไม่รู้หนูเพิ่ง
ช่วยสนับสนุนแบบดูคลิปให้หน่อยนะครับ
ใช่ค่ะช่วยดูโฆษณาให้หน่อยเด้อ
ไม่ใช่ว่าผู้ใดสงสารนะครับแบบ ช่วยให้ดูคลิปให้หน่อยนะครับ
อยากให้ดูคลิปดูโฆษณาให้ เผื่อจะได้ ค่าขนมกับเขาอีกสักรอบ
เนี่ย
ปีละครั้งก็ยังดี
นี่ก็ซื้อไข่มาไว้นะครับ นี่พี่น้อง
โจดมัน
จวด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 
เดี๋ยว แล้วนะคะ
นี่เทแล้วนะครับอาจจะมัวสีอาจจะไม่น่ากินแต่ว่า แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง
เราไม่กินเผ็ดเลยนะคะ หนูอยู่นี่หนูก็งดกินเผ็ดเลยค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวปวดท้อง
ไม่ได้
ไปห้องน้ำขยันไปห้องน้ำนี่เดียวหัวหน้าไล่ออกเลย
โอ้ยไม่ได้เขาให้เข้าห้องน้ำไม่เกิน12 นาที
ถ้าเข้าอันนี้ก็ต้องออกไวนั่นแหละครับ ถ้าเข้าก็ต้องออกไว
ใช่12 13 นาทีไม่เกิน15 นาที
มาครับมากินข้าวด้วยกันนะครับทีนี้
มาเด้อจ้าเด้อ
เป็นแซ่บบ้า
มากินส้มตำ
ผัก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 
มะเขือ
มะเขือนะครับมะเขือเปราะ
ไม่รู้ผม
นี่ยอดชะอมนะครับเท่าไหร่ครับเนี่ย
15 บาท
โอ้15 บาท นึกว่า10 บาท นึกว่า5 บาท5 บาทว่าเรานั่น ถ้าบ้านเรานะ5 บาท
10 บาทแล้ว
10 บาทแล้วบ่ อ๋อเข้าใครครับใครครับทีนี้ น้ำลายไหล
มาเด้อจ้า ครับ
นะครับ ผมขอตัวไปทานข้าวนะครับ อย่าลืมไปทานข้าวนะครับ
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครติดตามแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเด้อดันไลค์ให้หนูหน่อยนะคะใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วอีกนิดเดียวค่ะ นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ